ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนออัลเบิร์ต แซมบี้ โลกองกากองกลางของอาร์เซนอลกล่าวว่าเขาอยากจะลงสนามนัดต่อไปทันทีเพื่อเป็นการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดหลังจบเกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซสองต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามรายงานจาก Evening Standard ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ในเกมนัดดังกล่าวดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเสียการครอบครองบอลที่กลางสนามจนทำให้ผู้เล่นของทีมเยือนสร้างเกมโต้กลับและนำมาซึ่งประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม จากการตะบันเต็มข้อของออสซอนเอดูอา โลคองก้ากล่าวถึงเรื่องนี้หลังจบเกมว่าผมต้องการที่จะลงเล่นเกมต่อไปให้เร็วที่สุดเมื่อคุณได้เล่นในเกมแบบนี้คุณจะมีความกระหายอยู่ข้างในเพราะคุณเพิ่งทำพลาดมา ผมต้องการลงสนามในเกมต่อไปให้เร็วที่สุดเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มันเป็นเรื่องยากเพราะเราต้องวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าทั้งสองประตูที่เราเสียไปเกิดจากความผิดพลาดซึ่งหนึ่งในนั้นมันมาจากผม มันเป็นพื้นที่ที่ผมไม่สามารถเสียบอลได้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่พูดถึงประตูนี้เพราะมันเป็นความผิดพลาดของผมเองโลคองก้ากล่าว เอียนไรท์ตำนานดาวยิงของอาร์เซนอลออกโรงวิจารณ์การเล่นของเบนไวท์ กองหลังค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ว่าควรจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านี้ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่เดอะกันเนอร์เสมอกับคริสตัลพาเลซอย่างไรก็ตามหลังจบเกมไรท์กล่าวว่าจังหวะที่อาร์เซนอลถูกขึ้นนำสองต่อหนึ่งนั้นเบนไวท์เซนเตอร์แบ็กตัวจริงในนัดนี้ควรจะรีบตามเข้าไปปิดทางยิงของผู้เล่นพาเลซให้ดีกว่านี้ผมคิดว่าอาร์เซนอลค่อนข้างจะกังวลเล็กน้อยเพราะเมื่อคุณดูสองประตูที่เสียไปนั้นกองหลังของเรานั้นไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ไวท์ต้องเข้าไปใกล้กับเอดูอาร์มากกว่านี้แต่เขาไม่ได้ทำมันเลยทำให้ผู้เล่นทีมเยือนทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม ผมคิดว่าเขาต้องเข้าไปใกล้คู่แข่งมากกว่านี้เบนไวท์ไม่ปิดช่องนั้นคนอยากจะพูดอะไรก็ได้อาจจะเป็นผู้รักษาประตูหรือใครก็ได้ในเมื่อมีช่องว่างแล้วทำไมคุณจะไม่ลองยิงดูล่ะ ปาทริค วิเอร่ากุนซือของคริสตัลพาเลซยอมรับว่าคีแรนเทียนี่แบ็กซ้ายของอาร์เซนอลคือนักเตะที่ทำให้ลูกทีมของเขาต้องพบเจอกับความยากลำบากหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ฟูลแบ็กชาวสกอตโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในนัดนี้มีส่วนช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับของเดอะกันเนอร์สและสร้างปัญหาทางกราบซ้ายให้กับทีมเยือนได้ตลอดทั้งเกม วิเอร่าออกมายอมรับเรื่องนี้ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพาเลซว่าทางกราบซ้ายนั้นเรามีเทียนี่ซึ่งอยู่ด้านกว้างและเขาทำให้เราเจอกับปัญหามากมาย ดังนั้นเมื่อเราใช้แผนกองหลังห้าตัวและใช้มิดฟิลด์สี่คนที่แน่นมากซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนอกจากโอกาสที่เทียนี่พวกเขาก็แทบจะไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสอะไรเลย ปืนหลงทาง อาร์เซนอลพลาดโอกาสขยับขึ้นไปอยู่ครึ่งบนของตาราง หลังทำได้เพียงตามตีเสมอคริสตัลพาเลซแบบหืดจับในช่วงทดเจ็บ หลังเก็บได้ สิบ คะแนนจาก สี่ นัดก่อนเบรกทีมชาติ ปืนใหญ่จะไต่อันดับขึ้นไปถึง top four หากเปิดบ้านเอาชนะพาเลซต่อด้วยนัดหน้าที่ลงสนามก่อนทีมอื่นพบแอสตันวิลล่าในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แต่แล้วอาร์เซนอลก็สะดุดตั้งแต่ภารกิจแรกกับ อีเกิลส์ที่นำทัพมาโดยปาทริค วิเอร่าตำนานกัปตันทีมชุดไร้พ่าย ทัพปืนใหญ่เริ่มต้นได้ดีออกนำเร็วจากปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยอง แต่แล้วก็แผ่วลงไปดื้อๆจนปล่อยให้พาเลซได้ครองบอลและเป็นฝ่าย control เกมก่อนได้ สอง ประตูแซงนำและท้ายที่สุดหากไม่ได้อเล็กซองลากาเซตทำประตูตีเสมอในช่วงทดเจ็บ ปืนใหญ่ก็คงแพ้คาบ้านอีกนัด ถ้าไม่นับช่วงต้นเกมที่เริ่มได้ดี การเล่นโดยรวมของอาร์เซนอลเป็นรองคริสตัลพาเลซทุกอย่าง เป็นฟอร์มการเล่นที่ทำให้หลายคนนึกถึงช่วงท้ายๆของอูไนเอเมรีก่อนถูกปลดออกจากตำแหน่ง คือไร้แบบแผน สเปะสปะ และผิดพลาดง่ายๆ อาร์เซนอลเริ่มต้นได้อย่างที่ต้องการกับการขึ้นนำเร็ว แต่กลับไม่สามารถเดินหน้าเพื่อทำประตูที่สองให้เกมอยู่ในการควบคุมมากขึ้น ตรงกันข้ามกลับไปให้พาเลซเริ่มตั้งหลักได้ จนเป็นฝ่ายที่ต่อบอลหาช่องอย่างต่อเนื่อง แม้ไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้ แต่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายก็เล่นดีกว่าเจ้าถิ่นชัดเจน พวกเราก็คุมเกมได้ไม่ดีพอ หลังจากได้ประตูขึ้นนำ เราขาดความนิ่งและการ control เกม เกมเริ่มยืดหยุ่น เริ่มมีความไม่แน่นอน ทำให้ต้องลงไปรับลึก อาร์เตต้ากล่าวถึงโมเมนตัมของเกมที่เปลี่ยนไป ในครึ่งหลังอาร์เซนอลเหมือนจะกลับมาครองบอลได้ แต่เป็นพาเลซที่อาศัยการไล่ pressing เข้าถึงตัวเร็ว จนแย่งบอลเข้าไปยิง สอง ประตูแซงนำในลักษณะเดียวกัน โธมัส ปาร์เตย์ที่เล่นได้น่าผิดหวังอีกนัด โดนแซะบอลหน้าเขตโทษก่อนเป็นคริสเตียงเบนเตเก้โยกหนีกาเบรียลมากันเยส แล้วยิงเสียบโคนเสาอย่างเด็ดขาด เช่นเดียวกันกับอัลเบิร์ต แซมบี โลคองกาที่โดนตัดบอลเช่นกัน ออสซอนเอโดอาจึงลากจี้ใส่เบนไวท์ จนสบโอกาสมองเห็นช่องแล้วซัดแสกหน้าอารอนแรมส์เดลไปอย่างเด็ดขาด คู่กองกลางของอาร์เซนอลผิดพลาดในแบบเดียวกัน ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กก็น่าจะยืนให้ชิดกองหน้าพาเลซให้มากกว่านี้ ไม่ใช่ถอยหลังเข้าเขตโทษจนเป็นเปิดพื้นที่ และเวลาให้โดนคู่แข่งล่อเป้า อาร์เตต้าบอกว่าลูกทีมเล่นแผ่วไปเองจนโดนพาเลซแซงนำ แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาไม่รู้ว่าต้องเล่นอย่างไรหลังได้ประตูขึ้นนำ ไม่รู้จักการ control เกม ไม่รู้ว่าต้องบดขยี้คู่แข่งต่อด้วยวิธีไหน ทั้งที่ตัวผู้เล่นดีกว่าและสามารถทำได้ ต่างคนต่างเล่น เหมือนไม่รู้ว่าสิ่งที่ทีมต้องทำในเวลานั้นคืออะไร ทุกอย่างดูหลงทิศหลงทางและทำให้รวมถึงอีกหลายคน ไม่แน่ใจว่าทีมกำลังเดินหน้าไปในเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ ยังมีสิ่งที่เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่มากมาย กับการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า อาร์เตต้าคุมอาร์เซนอลชุดนี้มาเกือบ สอง ปี แต่ยังไม่สามารถพาทีมเล่นในโครงสร้างหรือระบบที่ชัดเจน ต่างจากวิเอร่าที่ทำพาเลซได้เป็นรูปเป็นร่างมากกว่า ทั้งที่เพิ่งรับงานไม่ถึง สอง เดือน ที่สำคัญคือวิเอร่าไม่ได้ใช้เงินมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แบบที่อาร์เตต้าเพิ่งใช้ในการเสริมทัพในซัมเมอร์ล่าสุด ธีรี่องรีตำนานกองหน้าของทีมเคยกล่าวถึงอาร์เซนอลหลังจบเกมเสมอไบรตันแบบไร้สกอร์ก่อนเบรกทีมชาติว่า ผมไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ ผมรอดูเกมกับไบรตันเพื่อดูว่าพวกเขาจะเก็บบอลครองบอลและแย่งบอลกลับมาครองได้หรือไม่ กับการเล่นนอกบ้านและเจอกับทีมที่อันตรายอย่างไบรตันแต่ผมก็ไม่เห็นอะไรแบบนั้น สิ่งที่อองรีเคยพูดเอาไว้นั้นถูกต้องกับการลงสนามนัดล่าสุดของอาร์เซนอล สองฤดูกาลก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลจบอันดับแปดของตารางฤดูกาลนี้อาร์เตต้าต้องพิสูจน์ผลงานให้เห็นอย่างจริงจังว่ากำลังพาทีมไปในทิศทางที่ถูกต้อง อาร์เตต้าได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ในตลาดซัมเมอร์ล่าสุดจนอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่ใช้เงินมากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีก และนักเตะตัวหลักเกือบทุกคนในทีมคือคนที่ย้ายมาในยุคของกุนซือชาวสเปนิช เกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ไล่อาร์สเปอร์สามต่อหนึ่งมีสัญญาณด้านบวกมากมายทั้งรูปเกมการเล่นแรงกระหายและความเด็ดขาดในสนามแต่ด้านบวกต่างๆกลับไม่ปรากฏให้เห็นอีกในเกมพบไบรตันรวมถึงนัดล่าสุดกับพาเลซ ระบบไหนคือการเล่นที่ดีที่สุดของทีมสไตล์การเล่นของตัวเองเป็นยังไงหรือกระทั่งการขาดนักเตะเพียงคนเดียวอย่างกรานิตชาก้าก็ยังถูกตั้งคำถามว่าสามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่มีความเห็นมากมายเกิดขึ้นเกี่ยวกับผลงานของชาก้ากับอาร์เซนอลแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าในหลายครั้งที่เขาอยู่ในสนามการเล่นของทีมจะดูแน่นขึ้นและ control เกมได้ดีกว่า แซมมี่โลคองกายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากในการทดแทนชาก้าชั่วโมงนี้และสไตล์การเล่นของดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียม ก็คล้ายกับปาเต้เกินไปคือช้าครึ่งจังหวะในการออกบอลนั่นทำให้เพียงแค่เสี้ยววินาทีก็ถูกคู่แข่งเข้าถึงตัวแล้ว ในสองนัดหลังสุดที่ชาก้าลงเล่นไม่ได้เพราะอาการบาดเจ็บหัวเข่า แดนกลางของอาร์เซนอลสู้คู่แข่งไม่ได้เลยและที่สำคัญถูกโจมตีได้ง่ายย้อนไปในเกมกับไบรตันก็เป็นไบรตันที่เก็บจังหวะสองได้เกือบทั้งหมดจนได้ยิงเป็นว่าเล่นหากแม่นยำเฉียบคมกว่านี้ก็คงเก็บสามคะแนนไปแล้ว อาร์เตต้ายอมรับเองว่าการขาดชาก้าไปส่งผลต่อทีมไม่น้อยเรารู้ถึงความสำคัญของกรานิตเรารู้ว่าในสิ่งที่เขาทำให้ทีมได้เขามีความเก๋าเกมอ่านเกมได้และทำให้ทีมมีความสมดุล แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาคนเดียวเกมนี้เป็นเรื่องของทีมมากกว่ากับการขาดความนิ่งในเวลาที่ครองบอลและช่วงที่เราเสียบอลง่ายๆจนเสียประตู กุนซือวัยสามสิบเก้าปีกล่าว ช่วงเวลาเกือบสองปีถือว่ามากพอสมควรกับการได้โอกาสคุมทีมในยุคนี้และตัวอาร์เตต้าก็ต้องรู้ดีว่าเขาจำเป็นต้องทำผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรมการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ทำให้ทีมดูมีความหวังขึ้นเช่นเดียวกับผลการแข่งขันในช่วงก่อนเบรกทีมชาติรอบล่าสุดแต่ว่ากันจริงๆแล้วกับแปดนัดในลีกที่ผ่านมาก็มีเพียงเกมถอนขนไก่ที่เล่นกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการเล่นที่แฟนบอลอยากเห็นส่วนนัดอื่นล้วนน่าผิดหวังเกมเฉือนชนะนอริชและเบิร์นลีย์ในสกอร์เดียวกันหนึ่งต่อศูนย์ก็ไม่ใช่ฟอร์มที่น่าประทับใจ อาร์เซนอลชุดนี้ยังขาดเรื่องความสม่ำเสมอแรงกระตุ้นในการเล่นและยังหาการเล่นที่เป็นสไตล์เฉพาะตัวไม่เจอ ทีมเหมือนกำลังเดินไปข้างหน้าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ